ก็ขอสวัสดีนะครับผม เรื่องมันมีว่าผมเข้ามา เล่น Need for Speed Heat แล้วผม ไปสะดุดตาเข้ากับ รถคันหนึ่ง Ford Ranger Raptor เจอกันได้ในทุกโชว์รูม Ford Ranger Raptor เดี๋ยวเราจะเอา Ford ไป ลองกันในสนามนะครับ เป็นสนามออฟโรดนะฮะ พลังที่เหลือล้นของ Ford จะทำให้เรา ชนะได้หรือไม่นะครับ โดยผมก็ได้ทำการ แต่งรถคันนี้มาเรียบร้อยแล้ว เปลี่ยนเครื่องอะไรมาครบแล้วนะ แต่ว่าผมว่า น่าจะโดนลิขสิทธิ์ยับยับแน่เลยนะครับ กับเพลงของ Game เชียร์นี้นะครับ เราหาสนามใกล้ๆก่อนดีไหม ต้องครับเราไปสนามนั้นกันเลยดีกว่า เราจะเอา Ford Ranger Raptor ไปลุยกันนะฮะ สนามเราจะอยู่ ข้างบนนะ มาเป็นทองครับ แล้วถามว่าทำไมเสียงผมอย่างนี้นะเปล่าครับเสียงผมเป็นอย่างนี้มาตั้งนานแล้วครับ ลองสนามนี้ก่อนนะครับ Ford Ranger Raptor เรามาดูพลังของรถคันนี้กันครับ ดูพลังดูเสียงเครื่องยนต์นั่นสิครับ Ford Ranger Raptor คันนี้เท่านั้นนะครับที่ทำได้คันเดียวนะครับ Ford Ranger Raptor เจอกันในได้ในชุกโชว์รูมนะครับทั่วประเทศไทย Ford Ranger Raptor โดยเราก็เริ่มจากอันดับที่สุดท้ายนะครับ ขึ้นมาทีละลำดับนะครับ รถเราแรงไปครับโอ้ย ดูการดิฟของเขาสิครับ Ford Ranger Raptor นี่ไม่ใช่ฝีมือของผมนะแต่เป็นฝีมือของรถนะครับรถขับตัวมันเองนะครับ โอ้ดูการเลี้ยวของรถสิครับ ดูพลังของรถสิครับ Ford Ranger Raptor เป็นรถที่มีขุมพลัง อย่างน่าอัศจรรย์ใจ เราก็นำที่หนึ่งมา โอ้รถมันแรงไปครับผมขุมพลังมันแรงเหลือเกินขุมพลังของ Ford Ranger Raptor นะครับ ครับผมเรามาดู โอ้โอ้โอ้ เราดูใบหน้าของ Ford Ranger Raptor จากข้างหน้ากันบ้างดีกว่าครับ ว่าขุมพลังว่าหน้าตาเขาจะหล่อแค่ไหน โอ้ยชิบหาย ถึงแม้จะเสียหลักนะครับ เขายังอยู่ที่หนึ่งได้อย่างน่าอัศจรรย์ใจ ต้องชมขุมพลังเครื่องยนต์ของ Ford Ranger Raptor นะครับ ไม่ว่าสภาพของถนนจะเป็นเช่นไร ไม่ว่าถนนจะเหี้ยขนาดไหน Ford Ranger Raptor ก็สามารถทำให้คุณนั่งบนรถได้อย่างสบายใจ คือเขาไม่ได้จ่ายสักแดงเดียวนะ แต่ผมไปขายให้เขาเฉย เอาละนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับคุณผู้ชม Ford Ranger Raptor เอาละครับ Ford Ranger Raptor วันนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ ไว้เจอกัน part หน้า ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ